สวัสดีค่ะ แบบตาม หน้าปกเลยนะคะ เป็นแนวเสื้อคอปาด เข้าเอวนิดๆนะคะเป็นทรงหลวมสวมหัว ผ่าข้างประมาณสามนิ้ว แขนจะออกแบบบานๆนะคะ ผ่าหน้าแขน ผ่าสูงนะคะ พอดีมีลูกค้าให้ทำเห็นแบบสวยดีนะคะก็เลยเอามาลงให้เพื่อนๆเป็นตัวปล่อยนะคะอันนี้ด้านหลัง เข้าเอวนิดนึง เป็นแนวแขนบานๆนะคะทำอยู่ที่ไซส์ L อกสามสิบแปดนิ้วค่ะอกจริงประมาณสามสิบสี่นะคะ มาทำกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแม่แบบเสื้อที่ช่างก๊อปออกมาแล้วนะคะ ช่างลงไว้ตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งหกเจ็ด ถึงหนึ่งเจ็ดสี่นะคะไซส์ S ถึง ห้า เอ็กซ์ แอล เป็นเสื้อทรงหลวมนะคะ เพื่อนๆไป ก๊อปแม่แบบออกมาได้เลยนะคะ ความยาวเสื้อ ความยาวเสื้อนี่แล้วแต่นะคะแต่แนวเนี้ยเสื้อจะไม่ยาว ประมาณยี่สิบสองนิ้ว ถ้าไซส์เล็ก จะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดได้นะคะอันเสื้อยาวนี้แล้วแต่เลยนะคะอันนี้ช่างทำอยู่ที่ยี่สิบสองนิ้ว ได้แล้วตีตรงๆมาเลยค่ะ เราจะขึ้นสักหนึ่งเซนนะคะ แนวทรงหลวม แต่เป็นของผู้หญิงนะคะจะเข้าเอว เข้าเอวหนึ่งเซนค่ะ ได้แล้วนะคะเราปิดเกล็ดเลยค่ะ เป็นเสื้อทรงหลวมเนี่ยเกล็ดครึ่งไหล่นะคะ ปิดเกล็ดไหล่ค่ะ ปิดวงแขนเลยค่ะ ได้แล้วถ้าอย่างเงี้ยเราจะวางไม่ได้นะคะเราจะแยกเรียบค่ะ ตัดมาที่เส้นเอวเลยนะคะ แล้วก็ตัดตรงขึ้นมาที่จุด แล้วให้เขาเรียบเลยนะคะ เสื้อทรงนี้จะเป็นทบหน้าทบหลังนะคะ ทบหน้าทบหลัง ได้แล้วนะคะ ขีดมาที่เส้นอกเลยค่ะ ชิ้นหลัง แม่แบบเสื้อเนี่ยช่างก๊อปหน้าหลังแขนออกมาเลยนะคะ ถ้าเราแยกทรงหลวมแบบเนี้ย เวลามาวางเนี่ยเส้นเขาจะเคลื่อนนะคะ เราจะใช้เส้นอก เป็นเกณฑ์นะคะ ใช้แนวเส้นอกเป็นเกณฑ์นะคะ แล้วก็ จับ ไล่มาเลยค่ะ ใช้ชิ้นหน้าเป็นเกณฑ์ ตัดให้เท่ากับชิ้นหน้าเลยค่ะ จะมีผ่าด้านข้าง ขึ้นมาประมาณ สามนิ้ว ผ่าเพื่อให้การสวมแบบสวมสวมสบายขึ้นนะคะ สวมง่ายขึ้น ผ่านิดเดียวนะคะ คอแนวคอปาดนะคะ อันนี้ไซส์ L จะลง สามหรือสี่เซนก็ได้นะคะ อันนี้ช่างลงมาสามเซน ตีมานิดหนึ่ง ห่างคอ เจ็ดเซน ตรงนี้เขาจะเหลือ ถ้าไหล่เล็ก อันนี้จะเหลือประมาณสองนิ้วครึ่ง ก็กำลังดีนะคะ ถ้าไหล่เล็กเนี่ยตรงนี้หกเซนได้นะคะ หกเจ็ดเซนเนี่ยดูไซส์เอาได้เลยค่ะ ได้แล้วก็โค้งคอ จากมุมนะคะ ลงประมาณเซนครึ่ง ปิดคอนะคะ ปิดอยู่ที่หนึ่งเซน จากจุดนี้เราจะ วัดมาทางนี้นะคะ เราจะดึงเส้นนี้ให้เขา ไม่อ้านะคะเราไม่มาทางเส้นกลางกลางหน้านะคะ ดึงมาทางเส้นคอ หนึ่งเซนนะคะ ปิดเลยค่ะ จะพับเส้นนี้หรือเส้นนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่ถนัดปิดตาย ปิดตายไม่มีผลอะไรนะคะ อันนี้ถ้านิดเดียวอย่างเงี้ยวางได้นะคะถ้าเป็นงานตัดใส่เองเนี่ยวางได้เลยนะคะ แต่ถ้าจะเป็นแบบงานขายก๊อปลงกระดาษสีน้ำตาล ย้ายแนวนิดนึงนะคะย้ายแนวปิดมาทางบ่าหน้าเนี่ยกระดาษเขาจะได้เรียบนะคะเวลาก๊อป อันนี้ทบ ทบหน้านะคะ ทบหน้าทบหลังสวมหัว แต่งตรงนี้นิดนึง คอหลัง จับจุดข้างคอนะคะถ้าตรงกันไล่มาค่ะ เป็นปัดปาดนะคะปาดลงมาได้เลยค่ะ ถ้าแนวสวมหัววัดรอบคอ ให้ได้หกสิบเซนนะคะจะได้สวมหัวลง ช่วงเนี้ยเขาจะกว้างนิดนึง จะปิดนิดนึงนะคะ ปิดไปประมาณ จุดเจ็ดห้านะคะมากกว่าครึ่งเซนนิดนึง ถ้าตัดใส่เองก็ปิดมาแนวเนี้ยก็วางได้นะคะ ถ้าจะลงกระดาษสีน้ำตาล ย้ายมาทางบ่านะคะปิดย้ายมา ลองเช็ครอบคอดูค่ะ ถ้าแนวสวมหัวไม่ชอบคอฟ้าง เจาะหลังช่วยนะคะ เพื่อให้สวมหัวลง ถ้าเจาะหลังก็วัดเข้ามาครึ่งเซนเพื่อมีเนื้อผ้าในการเจาะนะคะแล้วก็ลงมา อันนี้เราวัดรอบคอก่อนค่ะ สิบสี่ครึ่ง หกสิบสองได้นะคะ เรามาดู เสื้อเสร็จแล้วนะคะตัวเสื้อหน้าหลัง เรามาดูที่แขน เป็นแขนบาน แม่แบบที่ช่างก๊อปลงมาเนี่ยปรับไหล่เรียบร้อยนะคะ ปรับไหล่หาวงแขนเรียบร้อย เราพับเส้นกลางเลยค่ะ ความยาวแขน แนวจะออกยาวนิดนึงนะคะ น่าจะสี่ส่วน สี่สิบสี่เซน ประมาณสิบเจ็ดนิ้ว สิบเจ็ดนิ้วครึ่ง ความยาวแขนก็น่าจะเป็นสี่ส่วนนะคะเพราะว่าแนวผ่าเขาเนี่ยเขาจะผ่าสูงถ้าเป็นสามส่วนเนี่ยเขาก็จะผ่าได้น้อยนะคะ ตีตรงๆมาเลยค่ะ อันนี้เราก็ตีตรงๆมาก่อนนะคะ เราจะเพิ่มบาน สักสามเซน จะขึ้นสักเซนหนึ่งนะคะ ได้แล้วตัดเลยค่ะ แต่เนี้ยบานเท่านี้ ถ้าแบบใส่ทั่วๆไปเป็นสามส่วนบาน สี่ส่วนบานก็ใช้ได้นะคะคือไม่มาก แต่ตามแบบเนี่ยเป็นงานแนวแฟชั่นนะคะ จะแยกบานอีก อันนี้อยู่ที่สิบหกนิ้ว เราจะแยกบานอีกนะคะ วัดลงมาประมาณหนึ่งนิ้ว ตัดเส้นกลางค่ะ เส้นกลางแขน เราจะแยกให้เขาบานอีกนะคะ จะบานประมาณยี่สิบนิ้ว แยกอีกสี่นิ้วนะคะ ตีเส้นกลางลงมาก่อนก็ได้ค่ะ ข้างละสองนิ้ว สองนิ้วนะคะ เท่ากับแขนเนี่ยจะบานอยู่ที่สี่สิบ ยี่สิบนิ้วนะคะ จะบานประมาณนี้ยี่สิบนิ้ว เราจะผ่าที่หน้าแขน ครึ่งหนึ่ง ตีตรงๆมาเลยนะคะ จากจุดเส้นกลางแขนกับตรงนี้แบ่งครึ่ง ความสูง ของเขาจะผ่าเหนือข้อศอก ข้อศอกเนี่ยยี่สิบเก้า สามสิบ ผ่าเหนือข้อศอกขึ้นมาสักสี่เซน ตรงนี้เราแต่งนิดนึง ตัดทิ้งไปประมาณเซนครึ่งนะคะ ก็จะผ่าหน้าแขนนะคะ จะผ่าประมาณนี้ แล้วก็มาวนเส้นนี้นะคะเวลาเข้า สองข้างจะได้เท่ากัน ตรงนี้ เวลากิ้งตัวเสื้อก็กิ้งลงไปด้วยนะคะสองข้างเขาออกมาจะได้เท่ากันตรงกันนะคะ เรียบร้อยนะคะ เห็นแนวเสื้อออกน่ารักน่ารัก ใส่สบายสบายนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ